เหี้ยกรอบๆใครใกล้ก็โดนนั่นแหละ เออ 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 ไอ้ดานี่มันไม่ใช่ดาเรียนี่หว่ามันคืออะไรวะ สักดาแหละดาเอโดฟินก็แล้วแต่ เอ้ย อย่าบอกว่ากูโอ้โหเลือดเด้งแบบว่าอย่างกับอยู่บอ โอ้โหดุบดับดุบหนับอร่อยเลยโอ้โหยืนไฟยังไงให้เหมือนแบบว่าไม่ได้เข้าไฟครับเนี่ยไม่ได้เข้าก็เฮียเลือดหายกับตาย นี่ไงผมไม่ให้ไป ม้าเหยียบกระโหลก แล้วมึงจะใส่กับกูดิทรงเนี้ยเอาดีๆ เอวสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Hecarim อีกแล้วนะครับกับบิวใหม่ที่ผมได้มาจากเพื่อนเพนกวินก็คือบิวที่ออกกูตอนเกฟกับอะไรนะยมมูโกสเบตก่อนนะครับจะทำให้เราเนี่ยมี sustain ที่ค่อนข้างจะดุมากช่วงต้นเกมแล้วก็ damage ค่อนข้างจะแรงมากๆเป็นยังไงก็ตามดูในคลิปเลยนะครับไอเลยออกไปตามหา คนงานอยู่ร้านเรา ไอบ่เห็นโอ้ย โอ้โหดึงกูเป็นชักเยอร์เลยกูมานะเว้ยเดี๋ยวกูหาปูก่อนใจเย็น กลับมาควง โอ้โหมันอะไรวะเนี่ย ไอ้ฮิมเป็นอะไรกับกูเนี่ยนอติรุสเนี่ย เฮ้ยไอ้ทูน่ากระป๋อง เอาดิก็กูไม่ตาย เห <laughs> มือนมึงจะตายแทนนะเนี่ย โหโคตรวุ่นวายอ่ะ มันดึงม้ามันใช้คาเยอร์เลยดึงเข้าดึงออก เสียหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรแปลกๆ อย่างนี้ก็โดนเลย ทำไมมันดาวไม่อยู่ top lane ได้ยังไงวะเนี่ย แล้วพี่ชายมาใส่พ่อใจน้องมันเอ้ยช่วยน้องไม่ได้แล้วกันนะเฮีย น้องมึงตายไปแล้วต่อไปก็ตามน้องไปแล้วกันดาเลียส เอ้ยไม่ตายได้ไงวะเออไม่เป็นไรกูตายเองก็ได้เออตายอยู่ดีสวย รอดไหมเนี่ยเพื่อน โซอี้โซอี้มาเติม เฮ้ยไปแล้วเติมทีโม
Captain Teemo on duty.
อ้าวผู้โชคดีหรือผู้โชคร้ายโดน เฮ้ย เมื่อกี้ damage เราหรือทีโม่วะสรุป โอ้ย ulti ปิดทางดิหลับด้วยง่วงเลย ป้ายหน้าของกูใจเย็นเพื่อน โอเคทีโม่รอดได้ยังไงวะน่ะ ไปไม่ทันแล้วดิ ตอนแรกว่าจะเอาดาเลียสแต่เอาไอ้นี่ก็ได้เนี่ยหมันไส้ว่ะ หลายรอบแล้วมึงอะ เฮียอย่างกับยานอนหลับ เฮียโซอี้หลุดแบนได้ยังไงวะคือถ้าผมเล่นเนี่ยไม่เคยหลุดเอ้ยไม่เคยไม่หลุดแบนนะ เอ้ยกูพูดงงๆหรือเปล่าเนี่ยไม่เคยหลุดแบนสิคือแบบผมแบนตลอดโซอี้อ่ะใส่ผมจะลืม มันน่ารำคาญนะ skill sleep อะ แล้วเปิดมังกรก่อนแล้วค่อยเปิดคน เรียกมาให้ใครช่วยสักคนนะทีโม่จะมาไหม ไอ้ปุยมาช่วยหน่อยกัปตันทีโม่ เหมือนไม่ได้ยินกูหรอก เอ๊ะหรือมันได้ยินกูวะอยู่ข้างหลังกูปะเนี่ย ทำไมตัวเหมือนคีปเลยวะทีโม ไม่มีสมัยนะ แต่น่าจะได้อยู่แหละ เป๊ะๆไง ขอคนได้ด้วยเปล่า ทีเดียว ไอ้ เดี๋ยวหามุมก่อนเดี๋ยวกลับเข้าไป โอเครอดอยู่ วิ่งยาวเลยวิ่งผ่านตลอด เพื่อนไม่ต้องการความช่วยเหลือละ โอเคต้องการอยู่นิดนึง แม่งไม่รอทีโม่เลยเชนเฮียเพนกวิน มาแล้วทีโม่โอ้โหมึงฆ่ากับตันทีโม่กูอีก อะไรวะเนี่ยน่าสงสารทีโม่กู และนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย เป็นอะไรกับผมครับ โอ้โหถ้าเพื่อนไม่มานะมึงโดนกูแล้วไอ้หัวหน้ากระป๋อง เพื่อนโดนใส่เลยไงมึงพาเพื่อนมาตายเนี่ยทรงเนี้ย อีกตัวไหมอะ รอกูตื่นก่อนเดี๋ยวเจอกู ไม่ต้องเจอแล้วเชี่ยเพื่อนมึงมาเยอะเอาไปเจอกันวันหลังแล้วกันโซอี้มึงเจอกูทั้งเกมอยู่แล้วเกมเนี้ยไม่รอดหรอก จองหัวไปเลย คือมันจะเอาลิฟต์กันแล้วแบบว่ามายุ่งอะไรกับบัฟผมวะผมไม่เข้าใจ แบ่งๆกันหน่อยดิโซนใครโซนมันเดี๋ยวลิฟต์มึงจะโดนกูลาดด้วยล้างหัวรอไว้เลย สงครามนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครได้ลิฟต์อะก็คือชนะใช่ไหมอ้าว เอ้าไอ้นี่หลอนสับไปแล้วสับไปแล้วไอ้ดาริอุดอะมันสับไปแล้ว อย่างนี้ก็เรียบร้อยผมตีลิฟต์ก่อนเลยแล้วกัน สงครามนี้ไม่มีใครตายแต่ว่ามีแต่ความเจ็บใจเพราะกูได้ลิฟต์ไง ด่าดาเลียสแล้วตอนเนี้ยป่าทำไรวะโอ๊ย นี่ไม่ได้แหลก ที่ได้เล็งกูอย่างเดียวเลย เฮ้ยทำอะไรเพื่อนผมอะ นี่ไง เว้ยมันฮุกพอดีไง สนที่ไหนอะป้อมเปิ้มเลือดเหลือแค่นี้จะเอาไว้ทำไม เหลือเท่าติ่ง ไอ้นี่อีกแล้วเพื่อนไม่อยู่มึงสาดน้ำทำไมเอ้า งั้นมึงก็ตายเถอะนอติลุสขอร้อง เสียงหลงหมดแล้วเนี่ย โอ้โหอึดอยู่นะเนี่ยแต่เราก็แรงอยู่เหมือนกัน จะเห็นว่ากูตอนของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากเวลากับ skill 2ใช่ปะมันจะทำให้เราแบบเด้งเลือดได้เห็นปะเห็นปะเลือดเด้งแบบบุบบุบบุบเลยอยากจะอยู่บ่อ คือแบบว่าไอ้คนที่มันคิดบิวนี้มาค่อนข้างจะ genius อยู่นะ ทำไรอะไอ้หนวดจิ๋ม ไอ้โดนเอ็กซอนแล้วกู sad เลยแต่กูมี warp ดิ เชนมาโอเคเชนมาปัญญาเกิด ได้สองหรือเปล่าไปทั้งพี่ทั้งน้องนะมึงอะ ไม่ต้องมาควงอะไรวะควงขวานเดี๋ยวก็โดนกูอยู่ดี กูหลับอีกแล้วผมไม่ได้ง่วงนะครับผมบอกไว้ก่อนผมเล่นมาจะง่วงได้ไง คำพูดกูดูแปลกๆเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทีโม่เดี๋ยวผมเอาให้ลูกพี่ วิ่งให้ทันนะมึงอะเฮียเร็วแค่ไหนวะ ไม่ทันกูหรอกเอ้าแล้วเพื่อนมันตายแทนตายพร้อมเพื่อนเลย และเชียร์ได้มี double warp เลยเหรอเฮียซ้ายทีขวาทีมึงจะ warp มันไปไหนวะ โดดเลยเชี่ยผมไม่ชอบให้ใครเดินผ่านหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอ้โหมันไม่แรงเลยวะแต่ก็แรงอยู่ damage กูหรือเปล่าเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนขอ buff ฟ้าก่อน mana เป็นเรื่องสำคัญกับ Hecarim นะผมจะเรียกเฮคารุมแล้ว เป็นอะไรกับเฮคารุมวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคือตัวย่อของ Hecarim ต้องเป็นอะไรเฮกปะ HEC น่าจะใช่ เอามันเปิดเพื่อนกูแล้วกูเปิดกบเฮ้ยกูเปิดกอมแม่งเปิดเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนกำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูง ขี้กอบใครใกล้ก็โดนนั่นแหละ เออเออเออ ไอ้ดานี่มันไม่ใช่ดาเรียนี่หว่ามันชื่ออะไรวะ สักดาแหละดาเอโดฟินก็แล้วแต่ ตายไปแล้ว GG เฮ้ยผมตีบาลอนผมไม่ได้มาทำบุญนะครับไม่ต้องมาขอส่วนบุญไม่ต้องมายืนมองเข้าใจเปล่า อะไรล่ะเนี่ย งั้นกูเปิดมึงเลยแล้วกัน มันนัวเนี่ยนะไอ้ติดหลุมมาเราอะไปไหนอะ เอาละตัวที่มันแบบไกลๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าตัวติดหลุมมันน่าจะตาย ไอโซอีขอเปิดพื้นที่ได้ไหม โอ้สัญญาดีไม่ไหวแล้วอะ เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู วิ่งทันแล้วกันหนีไปทางนู้นอะ ออกไปนู้นแล้วเรียบร้อย เปิดความเร็วสูง เพื่อนมึงมายังกลับอะคิดดูแล้วมึงจะรอดได้ยังไงวะโซอี้ โอ้โหเร็วอยู่นะ เห็นว่าแมปในแมปเฮ้ยหรืออย่าบอกนะว่ามึงจะให้ execute อะ โอ้โหมึงนี่แม่งสุดยอดจริงๆเสียชีพอย่าเสียคิว ของแท้ เอ้ย อย่าบอกว่ากูโอ้โหเลือดเด้งแบบว่าอย่างกับอยู่บ่อ โอ้โหดุบดับดุบหนับอร่อยเลยโอ้โหยืนไฟยังไงให้เหมือนแบบว่าไม่ได้เข้าไฟครับเนี่ยไม่ได้เข้าก็เฮียเลือดหายกับตาย อู้แต่ก็ยืนนานอยู่นะเซตนี้ผมบอกเลยว่าแนะนำมากเป็นเซตที่ทำให้ Hecarim ค่อนข้างจะดูดีสุดๆแล้วสำหรับผมนะ จบได้เหรอติดเกาะนะเพื่อน โอ้โหแล้วเพื่อนเปิดกูชอบตามด้วยไง แล้วเหมือนกูจะไม่รอดนะโอ้ยเร็วแค่ไหนก็แพ้ป้อม ไม่เป็นไร โหนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันฟาร์มโชคชัยเห็ดเหรอ เปิดก่อน ได้อะไรไม่ได้เลยเชี่ยวิ่งเร็วซะด้วยแล้วเหมือนผมจะพลาดนะเนี่ยโอ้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  โอ้โหเลยนะ โดนหนักกันนะเมื่อกี้ผมแบบหน้ามืดตามัวไปหน่อยขอโทษทีครับแบบ ไหวไหมเพื่อน 4-5 นะ โหแต่เจนน่าเล่นดีมากตอนเนี้ย MVP ไหมเพื่อน โอเค เดี๋ยวเปิดบาลอนเสร็จอะผมค่อยเปิดแม่งต่อ ไม่นานไม่นานไม่นานเอ้า โอ้โหโดน knock up อ่ะ โอ้โหโมโหเลยเชี่ยฉุนเฉียวอารมณ์ไม่ดีโดนล้าบาลอน ไม่อยากจะบอกเพื่อนว่าแต่กูต้องลองคิดอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวเพื่อนก็รู้ว่ากูทำไมพลาด เชี่ยเอ้ยหงุดหงิดว่ะ เพื่อนหนึ่งมารอดไปรอดไป คืออยากจะบอกคนที่เล่นกับผมเกมนี้ก็ถ้าเจอช็อตนี้ก็กด skip ไปสัก10 วิก็ได้นะไม่ต้องดูช็อตนี้อายเขา ตอนมาลงมาสมัยพลาดเอง นี่ไงผมไม่ให้ไป ม้าเหยียบกระโหลก แล้วมึงจะใส่กับกูดิทรงเนี้ยนอตดี นอตดีทูน่า ไอเชียนี่ไม่มีแฟนหนีทันนะดาเวนมึงวิ่งดี วิ่งดิเอ ต้องวิ่งดิดาเวนนี่ไง แม่งมีแต่เอ็กซอร์เชียเนี่ย ตกลงตัวมึงมันเก่งหรือตัวมึงเองหรือว่ามันเอ็กซอร์วะบอกกูทีเพื่อน ตกลงมึงชื่อดาเวนหรือชื่อเอ็กซอร์เจอมึงทีไรก็มีเอ็กซอร์ตลอด น่าจะชนะแล้วแหละไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเกมนี้ ถีบป้อมเลย ก็โดยรวมก็เป็น build ที่ดีมากๆนะสำหรับ Hecarim เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยมันกระจอกใช่ไหมผมรู้นะทุกคนแม่งก็บอกเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ คือ damage ต้นเกมมันไม่ค่อยมีถ้าออกกูตอนเกฟกับยอมมูก็ทำให้ต้นเกมมี damage สูงขึ้นนิดนึงนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Do not take orders from you.